อ้าว แนน มาทำอะไรที่นี่ ฮะ ไม่อยู่บ้านเหรอ
มาคุยงานที่บ้านเจ้านาย
คุยงานอะไร
ก็
ไหนบอกวันนี้อยู่บ้าน ฮะ
นัดด่วนไงเจ้านาย
นัดด่วนอะไรไหนเจ้านายไหนอะ
นะ
นี่ไหนอะแล้วหัวกระเซิงเลยเนี่ยฮะเป็นทำอะไรมาเนี่ยฮะ อยู่บ้านใครเนี่ยฮะ
ไม่ก็บ้านเจ้านายแล้ว มาส่งของแถวนี้ไม่บอกเลย
แล้วต้องบอกด้วยเหรอ แล้วทำไมมาบ้านเจ้านายไม่บอกอะไหนบอกอยู่บ้านอะ
ก็นัดด่วนไงอยู่ดีก็แบบ
ไม่เพิ่งตอบไปเกี้ยงนะเพิ่งบอกว่าอยู่บ้านไปเกี้ยงนะ
ก็ แบบก็ออกมาเลยไงไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาของ
เอ้ยเดี๋ยวคุยกันก่อนไม่ใช่แล้วอะไรเนี่ย เจ้านายไหนเดี๋ยวขอดูเจ้านายดิมึงเรียกเจ้านายมาดิ
ไม่มีอะไรก็เดี๋ยวกลับด้วยกันเลยก็ได้เดี๋ยวไปเอาของเดี๋ยวกลับเลยโอเคปะ
กูจะรอคุยกับเจ้านายเนี่ย ไอ้มึงทำมึงสร้างความสบายใจให้กูเลยดิ ไอ้ไม่ใช่แล้ว
ก็มาคุยงานจริงๆมันนัดด่วนไง
ถ้ามึงคุยนานไหนเอาไหนกูขอคุยเจ้านายมึงหน่อย
กูเห็นมึงทำงานหนักนะกูก็เลยไม่อยากรบกวนมึงไม่อยากจะบอก
อยากมีอะไรอ่ะ
อ้าว
อะไร ทำไมอ่ะ
ที่รักอะไรอ่ะ ฮะ มึงใครอ่ะฮะ มึงใคร ไอ้สัตว์มึงใคร
เอ้ยกูเจ้านายเขา
เจ้านายที่อะไรเมื่อกี้เรียกที่รักกูได้ยินอยู่ไหนไอ้สัตว์ฮะ
อ้าวทำไมอ่ะ เรียกกันอย่างนี้อยู่แล้ว
ไอ้เหี้ยกูผัวมันเดี๋ยวกูเนี่ยผัวมัน มึงทำอะไรกัน
ไปคุยที่บ้าน
คุยที่บ้านที่อะไร มึงทำอะไรกันไอ้สัตว์ฮะ
เฮ้ยมึง
ไปคุยที่บ้าน
แม่
เข้ามาแล้วเว้ย
ไปเข้าบ้าน
บุกรุกนะมึง
เอามึงแจ้งตำรวจดิมาดิให้มันรู้ไปเลย ไอ้เหี้ย มึงจะเอาไง ฮะ ไอ้เหี้ยนี่ใคร
ก็เจ้านายไงก็มาคุยงานไงก็
มึงยังไม่ยอมรับมึงยังไม่ยอมรับมึงยังไม่ยอมรับอีกเหรอ
คุยงานเสร็จแล้ว คุยงานเสร็จแล้ว
กูถามมึงไงมึงเป็นอะไรกัน อ่ะตอบ
เป็นเจ้านายเขาไง
ก็เป็นลูกน้องไงก็เป็นเจ้านายกับลูกน้องก็มาคุยงาน
โอ้โหไอ้เหี้ยมึงเข้าขากันเนาะไอ้สัตว์มึงเข้าขากันเนาะ ไอ้เหี้ย นี่มึงอยู่กันสองคนขนาดนี้มึงยังบอกว่าเจ้านายลูกน้องอีกเหรอแล้วมาทำที่บ้านเจ้านายอ่ะ
มึงอย่าคิดมากดิมึงอย่าคิดมากไปคุยกันที่บ้าน
นี่ก็รู้ว่าเขามีผัวแล้วมึงก็เอาเหรอ
เฮ้ยน้องเข้ามานะ
ไม่เอาอะไรอ่ะมึง
โวยวายอะไรเนี่ย
มึงแจ้งตำรวจมาเลย
หน้าบ้านพี่เนี่ยไป
กูไม่ไปหรอกไอ้เหี้ย
มึงอย่าคิดมากดิก็แค่มาคุยงานกันไงก็กูแค่ไม่อยากรบกวนมึงไงมึงทำงานไงกูก็ไม่อยากไปบอกมึงว่ากูมีงานอะไรกูแค่มาเอง
มึง
คิดมาก
ไป
มึงตอแหลจังวะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่ก็เหี้ย
มึงว่ากูอย่างนี้เลยเหรอ
ฮะ ไอ้สัสนี่ถ้ากูไม่รับออเดอร์มาเจอมึงที่นี่ที่กูคงโง่เลยป่ะ ฮะ
ไม่ใช่อย่างนั้น
กูมึงตอบเลยกูไม่ดีตรงไหนวะกูผิดอะไรวะที่มึงต้องนอกใจกูอะฮะ
กูไม่ได้นอกใจมึงก็แค่คุยงานเนี่ย
มึงไอ้เหี้ยมึงยอมรับกูมาเหอะมันหลักฐานมันขนาดนี้แล้ว
ก็เห็นไหมเนี่ย ก็ไม่ได้แก้ผ้าสักหน่อยเนี่ยก็คุยงานก็คุยงานกันไง
ฮะ มึงจะให้กูลงไม้ลงมือใช่ไหมล่ะ
เฮ้ยมึงใช้ความรุนแรงดิ
ฮะ
โอ้
ฮะกูไม่ใช่กับมันหรอกกูใช่กับมึงนี่แหละมึงอะไรกับกูป่ะ
เฮ้ย เฮ้ยมึงมาใช้อะไรกับกูอ่ะ
ไอ้สัสไอ้เหี้ยมึงไม่รู้เหรอเขาที่เมียชาวบ้านนะฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงอย่าเข้ามา
ไอ้เหี้ยแล้วกูเข้ามาแล้วยังไงต่ออะ
เฮ้ยอย่าดิ
อย่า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 มึง
ฮะไอ้เหี้ย
ก็ค่อยๆคุยดิมึงมีอะไรเนี่ย
อ่ะกูค่อยคุยแล้วไง
เออ
กูค่อยๆคุย
อย่า
มึงก็ไปคุยที่
แล้วไง
อย่ามีเรื่อง
อื่นมาคุยหน้าบ้านกูอ่ะ
อย่ามีเรื่อง
ไอ้เหี้ย
อย่ากลับไป
เฮ้ย
แม่ไม่ต้องแดกไอ้สัตว์
คุยที่บ้าน
เฮ้ย ไอ้นี่มึง
ไอ้เหี้ย
อันตรายนี่หว่า
เอาเหอะนะมึงคบกันใช่ไหมล่ะไอ้สัตว์ฮะบ้านที่มึงอยู่กับกูนะ มึงออกไปเลยตั้งแต่วันนี้ไอ้เหี้ยมึงรักกันมากใช่ไหมมึงย้ายไปอยู่กับเขาฝากเมียกูด้วยละกันไอ้เหี้ยนะฝากเมียกูด้วยนี่เมียกูนะต่อไปนี้เป็นเมียมึงแล้วกูไม่เอามันแล้วไอ้เหี้ยต่อไปมันก็ทำกับมึงอีกไอ้สัสเสื้อผ้ามึงเก็บไปให้หมดเลยนะเดี๋ยวกูจะกองไว้หน้าบ้าน